พลาดครับ
ค่ะ
ผิดพลาดจนตัวเองเนี่ยโอ้โหเรียกว่าต้องกลับมาทวงบัลลังก์คืนเอางี้ดีกว่าก็เลยผันตัวนะฮะไปเป็นเขาเรียกว่าผู้จัดการ
อืม
ดูแลศิลปินดารานะฮะเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ในเรื่องนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เกิดความเข้มข้นกันมาแบบโห เยอะมากแล้วก็ที่สำคัญอันนี้ต้องขอโทษก่อนเลยนะครับขอยอมรับเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ ยังจำชื่อนักแสดงได้ไม่หมดเลย <laughs> เยอะมากนะฮะ
แต่เดี๋ยวเราก็จะได้คุยกับเขาด้วยเหมือนกัน
ได้คุยแน่นอนได้คุยแน่นอนนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีเราจะมาคุยกันแบบใกล้ชิดมากๆเหมือนที่เมื่อสักครู่นี้ได้ทานถามถึงใกล้ชิดไปแล้วแต่ไหนๆเนี่ยเปิดบ้านเปิดสถาบันต้อนรับทุกคนอย่างเป็นทางการทั้งทีเนี่ยจะไม่คุยกับผู้ที่เป็นบุคคลสารตั้งต้นนะขอเรียกนี้แล้วกัน
ถูกต้อง ครับ ถูกต้อง สารตั้งต้นคุณใช้คำว่าสารตั้งต้นเลยเหรอครับ
เป็นสารตั้งต้นของสถาบันนี้เพราะฉะนั้นต้องขอเรียนเชิญเขาขึ้นมาพูดคุยนะคะคุณกล้าไกรพิทัศน์แสงสูรย์ค่ะผู้บริหารจากบริษัท
ครับ ครับ
Star Halo เอนเตอร์เทนเม
ถูกต้องครับ สวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
นต์ เดี๋ยวขอไมค์แล้วส่งมอบเวทีไปเลยนะคะ
ครับ
อยู่ด้วยกันก็ได้
เอาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับผม
เชิญคุณกล้า
ได้ครับผมก็เขินนิดนึงปกติจะเป็นคนเชิญผู้บริหารขึ้นมาวันนี้โดนเชิญเองนะครับผมก็กล่าวสวัสดีนะครับผู้บริหารช่องวันนะครับพี่ตุ๊กตานะครับผมและทีมงานด้วยนะครับพี่นิกนะครับรวมถึงผู้บริหารจากทางไอชีนะครับผมคุณป๊อปปี้และทีมงานทุกท่านด้วยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์ทุกท่านเลยนักแสดงทุกคนนะครับแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับ
ครับ ครับ
Star Halo วันนี้นะครับกับการแถลงข่าว House of Stars The Series นั่นเองนะครับก็สั้นๆละกันนะครับผมเอาเป็นว่าอยากจะบอกนิดนึงว่าบริษัทเรานะครับก็รับทำนะครับเป็นเรื่องของ production ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะซีรีส์นะครับในจุดมุ่งหมายของเรานะครับจะทำทั้งรายการโทรทัศน์หรืออาจจะเป็นรายการที่ออกอากาศในช่องทางออนไลน์นะครับหรืออาจจะเป็น
ครับ
content provider สามารถมา จ้างมาผลิตได้นะครับรวมถึงอาจจะมีในส่วนของการทำสตูดิโอตัดต่อหรืออาจจะเป็นถ่ายหนังได้ในอนาคตด้วยอันนี้คือเป็น
ครับ ก็เรียกว่ามีความ
vision ที่เรา
หลากหลาย
ใช่แล้ว
มีความหลากหลายมาก
นะครับผมก็รอดูแต่ว่าเรามาจับตลาดซีรีส์วายเรื่องแรกเพราะว่ามี potential มากๆแล้วก็เรื่องของยอดต่างๆก็เติบโตอย่างมากมายเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็เลยประเดิมด้วย
ครับ
House of Stars The Series นั่นเอง ครับผมประมาณนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับแอร์ไม่เนียนต่างๆก็ขออภัยแทน location ด้วย <laughs> จริงๆขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของเวลาต่างๆนะครับพยายามจะเร่งให้เร็วที่สุดเพื่อทุกท่านจะได้ไปทำธุระต่อได้ทันนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันกับค่ายน้องใหม่ของเรานะครับ Star Halo Entertainment กับซีรีส์เรื่องนี้ House of Stars The Series ครับฝากด้วยครับ
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ พ่อบ้าน เรียนเชิญเลยนะคะผมได้ฟังจากคุณกล้าไปแล้วนะคะก็เรียกว่าต้องถามว่ามีอะไรไม่ทำบ้างดีกว่านะคะ
ครับ ก็ทำทุกอย่างครับทำทุกอย่างทำทุกอย่างเลยจริงๆนะครับผม
ทำทุกอย่าง ค่ะ
ได้เจอกับผู้บริหารไปแล้วนะครับต่อไปนะฮะแน่นอนครับคนคนนี้นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหัวเรือใหญ่นะฮะในการทำซีรีส์เรื่องนี้นะครับยังไงนะฮะขอเรียนเชิญนะฮะคุณอาร์ตนะครับอนันต์รัศมีผู้กำกับซีรีส์เรื่อง
อืม
House of Stars นะครับขึ้นมาพูดคุยกันหน่อยฮะ
เรียนเชิญค่ะ
เชิญครับ สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อน
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับ นี่คือผู้ก ของเรานะครับ
ค่ะ
ก็เดินทางถึงแรงบันดาลใจก่อนเลยนะฮะในการทำซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ถ้าเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ขอเล่าตั้งแต่เริ่มรับโปรเจกต์แล้วกันครับ
ครับ
ค่ะ
พอรับโปรเจกต์จากค่าย Star Halo นะครับ ก็ได้โจทย์ว่าเขาอยากผลิตซีรีส์ขึ้นมาหนึ่งเรื่อง
ครับ
และอยากหยิบเล่าเรื่องในวงการของนักแสดง
ครับ
พอได้โจทย์นี้มาได้เกิดเป็นขั้นตอนกระบวนการคิดแล้วกันครับว่าเฮ้ยเราจะหยิบประเด็นอะไรมาเล่า
ครับ
ก็เริ่มจากการ research ข้อมูลครับพอ research ข้อมูลก็คือในวงการเบื้องหลังนักแสดง มันมีทุกที่อะครับก็จะมีกฎ
ครับ
ก็จะมีกรอบการอยู่ร่วมกัน
อืม
ทุกสังคมเลยมีหมดเราเลยเอากฎตัวนั้นน่ะมาเล่าเรื่อง
ครับ อ่า
ก็เลยได้กฎมาเล่าเรื่องที่จะเป็นเส้นเรื่องสามเส้นเรื่องนะครับ
ครับ
เส้นเรื่องแรกก็คือ ถ้าคุณอยู่ในกฎนั้นได้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ก็ยกตัวอย่างอย่างกัน
อืม
นี่คือคนที่อยู่ในกฎได้ แต่ถ้าอยู่ในกฎไม่ได้ จะเป็นอย่างโซ่พิษหรือเปล่า
อ่าตัวแสบเลยตัวแสบเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้า อยู่ในกฎได้ แต่ไม่ทำประโยชน์ล่ะ
ครับ ก็จะเป็นเหมือนผมนะฮะไม่ได้มีประโยชน์อะไรอ๋อครับโอเคขอโทษครับครับ
ก็จะเป็นอย่างเวหาวายุหรือเปล่า
อ่า
และถ้า จำเป็นต้องอยู่ในกฎล่ะเหมือนโดนบังคับล่ะ
ครับ อืม
จะเป็นแบบใช่ครับ
จะเป็นยังไงเออนะฮะ
อันนี้คือสามแกนเส้นเรื่องหลักที่เราเอามาเล่าเรื่อง โดยทั้งหมดทั้งมวลถูกคุมด้วยคุณซูซี่ครับ
ค่ะ
ในบ้าน โดยมีผู้ช่วยอย่างคุณเตและโค้ด
อืม
อืม
และยังมีเส้นเรื่องที่ ผลกระทบแล้วกันครับ
ครับ
ผลกระทบที่เกิดจากกฎทำตามกฎหรือแหกกฎอย่างของน้องกรณ์ น้องกรณ์ที่รับบทเป็นสิ่ง
ครับ
และอย่างของน้องลลิต
อืม
รับบทโดย กระตังครับ
ค่ะอืม
ครับ อ่า เห็นไหมผมบอกแล้วนักแสดงเขาเยอะฮะ
ก็คือหลังจากนี้เราจะเรียกกันเป็นชื่อในตัวละครไปเลย
ครับ ใช่นะครับเพื่อความ
แล้วเราจำแบบนั้นไปเลย
เข้าใจตรงกันดีกว่านะครับเพราะว่าพวกเราก็งงเหมือนกันนะฮะโอเค
เออ ค่ะเราฟังเส้นเรื่องไปแล้วเนี่ยขอแนวได้ไหมว่าจริงแนวเรื่องนี้มันจะแบบ happy ending มันจะเศร้ามันจะจี๊ดจี๊ดยังไงคะ
อืม มันยังไงบ้างฮะ
ผมใช้คำว่าเราตั้งใจให้มันเป็นครบรสที่สุดให้ได้
อืม
พยายามผสมให้มันครบรสให้ได้
ครับ
เรื่องรักเราจะไม่ทิ้งเรื่องแซ่บเราต้องไปให้สุด
ครับ อืม
เรื่องดราม่าก็ต้องให้มี
อ่า เอาให้ครบอ่ะให้ครบ
ใช่เอาให้ครบครับ เพราะว่าเรามีเวลาเล่าตั้ง 12 EP อ่ะ
ครับ
เราต้องเอาให้ครบให้คนดูอิ่มให้ได้
อืม นะครับ
ประมาณนี้ครับ
วิธีการทำงานเป็นไงบ้างฮะกับน้องๆรุ่นใหม่ๆที่มาทำงานตอนนี้ทำงานง่ายมากไหมหรือบางคนก็แบบว่าอาจจะยังไม่เข้าใจในบางตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับมีปัญหาตรงนั้นบ้างหรือเปล่ามีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างฮะ
พูดถึงถ้าเป็นนักแสดงใหม่
ครับ
อันนี้รู้โจทย์เลยนะว่าเป็นนักแสดงใหม่
ครับ
พอเป็นนักแสดงใหม่การทำงานนะครับ ใช้คำว่ายากอยู่แล้ว
อืม
ทั้งความเข้าใจตัวละครทั้งความเข้าใจในการทำงาน
ครับ
มันยากแต่เราใช้การอยู่ร่วมกัน
อืม
การแชร์ประสบการณ์ของนักแสดงรุ่นที่มีประสบการณ์ของอย่างพี่
ครับ
ค่ะ
โตที่แชร์ให้น้องๆฟัง
ค่ะ
และทั้งตัวผมจากฝั่งเบื้องหลังการทำงาน
ค่ะ
แชร์กันช่วยเหลือกัน เพื่อให้ออกมาอย่างที่ทุกคนเห็น
ครับ
อืมก็ถือว่ามีทั้งความครบรส
อืม ครับ
ในมุมของแนวต่างๆแล้วก็ครบเครื่องทั้งเรื่องของการทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม ถูกต้องใช่ครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะให้พี่อาร์ตไปพักนะครับฝากหน่อยแล้วกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
นะคะ ค่ะ
โอเคครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามนะครับซีรีส์ House of Stars นะครับสถาบันปั้นดาวนะครับทางช่องวันกี่โมงนะครับเมื่อกี้5 ทุ่มทุกวันจันทร์นะครับ และทางไอชีอีกี่โมงครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณอาร์ตนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผู้กับของเราฮะ
ค่ะ